ต้องตามภาพเหรอใส่หมดเลยเหรอ
ตัวจริงไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ใส่หมดเลยเหรอ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงสู่คลิปให้กูปิดเสียงนะ
เอาน้ำใส่ด้วยสิเทเลย
ร้อน
ร้อน
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อน
แหม
ฮะ
มึงค่อยๆค่อยๆเท
ตั้งแต่สวัสดีแล้วภูมิอะ
ตัวก็น้อยเดียวเหียน้องเอ้ย
ตั้งแต่มันพูดสวัสดีแล้วโอ้
หกอ่ะ ก็อืมมันอันใหญ่เกิน
น้ำหนึ่งเอาเลย น้ำหนึ่งใหญ่เออ
น้ำมือ
เนี่ยดูเขาไว้อีดอก
เอาอีกไหมคะ
พูดให้เพราะหน่อย
เทหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวครูเสกสรรอ่านบาทจากคลิปได้นะ
ประมาณนี้โอเคไหมคะ
แล้ว
โอเค อ่ะ ปิดฝา แล้วก็ปั่น
เหยียดไหมไอเอสเนี่ย
เอาเลย
ถูกไหมวะ
เอาเลย
เฮียปิดฝายังไม่ถูก
ใช่ปะวะ
เฮ้ยไม่ใช่
ปิดฝาให้มันตรงล็อก
แล้วก็ต้องทำอย่างนี้ด้วย
หมุนหมุนหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย
กูอายครูอ่ะ แล้วก็ต้องทำอย่างนั้นแตงโม
เปิดสวิตช์ข้างล่างก่อนอิม
เอา
กดพี่ก่อน
เอาเบอร์
โอ้ยมีฟองแล้วอ่ะ
เอาละเอียดไหมคะ
เอาละเอียด
บอกเลย
นี่ไงนี่
เฮ้ยพ่อค้าปั่นแตงโม
เกษตรอะเออ งานเกษตรอะดูสอนไปเลย
พอแล้วมั้ง
เอาละเอียดละเอียดอะ
เฮ้ยมันมีฟองอ่ะ
ปั่นอีก
แสดงว่าถ้าเรากินอันเนี้ย เราจะเป็นน้ำยาล้างจาน
อะไร
อ่ะเอากะละมังข้างหลังมากองกะละมังข้างหลังกับตะแกรงมากอง
วัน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 ไม่ต้องทำอะไร
เอา
แค่กินแล้วออกไข่
เอาวางที่ว่างนะอ่า
ปัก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 ปอก
เดี๋ยวกินกูจะอ้วก
เฮ้ยภูมิเป็นอะไรเนี่ยเบียดอยู่นั่นแหละ
วันนี้เราจะไปแอวเนื้อกันนะ
ระวังไป จะไปไหว้พระ
จะบอก
ก็ลองเป็น
ลองเป็น
เดี๋ยวขี้เลย
ทำไมอ่ะ
ในหม้อนั้นปั่นหมดเลยลูก
เอาเอาในหม้อน้ำตก
เอาปากมาเห็นไหม
ไปเลยน้ำหนึ่ง
อิมก็กดนี่ทีกกองหน่อยทีอ่ะ
ให้ภาคคุณทำแล้วกันมันมาช้าสุดเอาอะไรกดอ่ะ
ช้อนน่ะ ช้อนอยู่ข้างเครื่องชั่งน่ะ
นี่เหรอ
อ่า
ดูไฟเป็นตัวอย่าง
ไฟมันทำอะไร
กูยังไม่ทำอะไรเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
มึงชิมดิรสชาติเป็นไง
โอ๊ย
มันไม่มีเนื้อ มันมีแต่เปลือกมันจะกินเหรอ
ก็กินเปลือก
คือคิดว่าจะเป็นกลิ่นสับปะรดแต่สุดท้ายออกมาเป็นกลิ่นมันเครื่อง
มึงเอาเนื้อเข้าไปให้หมดเลยก็ได้อะ
เหมือนมันบดเลย
ระวังระวังระวัง
โอ้ยร้อน
เออใช่มันร้อน
ก็มันต้มมา
มันต้องมาครับเพราะมันเสียงอะไรเมื่อกี้
เหมือนมันบดอ่ะ
หน้าตาน่าเกลียดจัง
มึงไม่หมดเหลือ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 เออ
จริงนะหน้าตาเหมือนคนทำอ่ะ
เดี๋ยวมัน มันมันเดี๋ยวมันไม่ครบไง เดี๋ยวมันไม่อยู่กับเพื่อน
หน้าตาเหมือนคนทำนี่หว่าคนบอก
เออ
เอาเลยโอ้ย
อันนี้เหมือนแครกเกอร์เลยอ่ะเข้าดูดิ
เอ้ยมันไม่ลงล็อกหรือเปล่า
นี่มันไม่ลงล็อกไป
คุณลองบานอฟฟี่อ่ะ เออเออ
หมุนให้ลงล็อกไม่งั้นมันไม่ปั่น
กูไม่เคยกินหรอกนะ
ฮะคุณพ่อค้าปั่น
ส่ง ไม่กูถ่ายคลิปอยู่
อันนี้คือสครับนะครับยิงถูกไหม
ระเบิดตู้มนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้กินไหม
ฮะ
จริง
บ้าเปล่า
มันมีควันออกมาไม่มาจากอันนี้
ไม่มีมัน
ควันจากอันนี้
ค่อยๆปั่นอยู่ปั่นอยู่
ไม่รู้
ๆชิมไม่ให้ไอ้นี่กูก็จริงกูได้กินไหม
มือช่างมันเถอะ
ไม่มีควัน
ธรรมชาติ